สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่น้องอายได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สาม แปด นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่บริษัทณุเดอะคาร์ของเราได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโลตัสเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มอบส่วนลดให้คันละ สองหมื่น บาท บริการหลังการขายนาน ห้า เดือน และยังแจกค่าแนะนำสำหรับคนที่พามาอีกคันละ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอายก็จะมาแนะนำเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLX ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ มาให้พร้อมกับระบบความปลอดภัยด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน สามารถรองรับน้ำมันเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปได้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมลายรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ และยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะสำหรับล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แม็กเดิมล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ ก็ออกแบบให้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นรูปแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ มีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วยังมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มีกล้องหลังมาให้แล้วค่ะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากๆค่ะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบให้เป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ แล้วคอนโซลทั้งหมดนะคะ ก็ยังเป็นสีดำด้วยค่ะ ในส่วนของ Mirage คันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันค่ะ ระบบปรับกระจกข้างไฟฟ้า ระบบกันล้อลื่นไถล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาตรวัดจะเป็นแบบเรืองแสงดิจิตอลนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นจอแบบ ดี วี ดี นะคะ สามารถรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ระบบไร้สายบลูทูธนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุน ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และยังมีระบบความปลอดภัย แอร์แบ็ก หรือถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้สองตำแหน่งค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ออกแบบให้เป็นแบบพับแยกชิ้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ คุณภาพดีไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำเป็น MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยค่ะ ก็สามารถติดต่อมาที่น้องอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สาม แปด ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจบริษัทณุเดอะคาร์จำกัดด้วยนะคะ และก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องณุเดอะคาร์ Channel ของพวกเราด้วยค่ะ